หลังจากมีเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะคนพูดถึงกันเยอะมากการแข่งขันโอลิมปิกฮะการแข่งขันมวยหญิงฮะแองเจลิน่าคารินีครับเป็นนักมวยหญิงอิตาลี
ค่ะ ค่ะ
ยกแรกไฟแรกฮะแข่งกับนี่เลยฮะ
โอ้โหตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
อิมาเนเคลิฟใช่ฮะ
โอ้โห
พี่เป็กกี้ฮะ
ไม่ถ้าดูด้วยสายตาเปล่าอ่ะตัวขา
ครับ
ผู้ชายเลยนะ
ใช่คือเคลิฟเนี่ยเขามาจากแอลจีเรียถูกคารินีเนี่ยมาจากอิตาลีปรากฏคารินีฮะจากอิตาลีชก
ค่ะ
นัดแรกไฟแรกปุ๊บฮะ46 วินาทีไม่แข่งแล้วยอมแพ้แล้วฮะเพราะว่าคารินีเนี่ยนะฮะปรากฏว่าถูกเคลิฟเนี่ยนะฮะนักชกจากแอลจีเรียต่อยเข้าที่จมูกหนึ่งครั้งบาดเจ็บรุนแรงเธอบอกเลยไม่เอาแล้วไม่แข่งแล้วขอยอมแพ้ทันที
โอ้โห อืม โอ้แล้วดูเซ็งไปเลยอ่ะ
นะ
เซ็งไปเลยอ่ะ
คือปรากฏว่ากลายเป็นว่าหลังจบการแข่งขันนะตัวคารินีเองเนี่ยทรุดลงร้องไห้แล้วก็สัมภาษณ์บอกว่า เธอไม่เคยถูกต่อยแรงขนาดนี้มาก่อนและไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากสู้แต่รู้สึกว่าพอแล้วอ่ะมันต้องหยุดแล้วด้วยนะฮะ
ในภาพเมื่อกี้เขาเอามือทุบอย่างนี้เลยนะแบบเฮิร์ตอ่ะ
คือเหมือนแบบยังสู้ไม่เหมือนแบบสมมติว่าเช่นถ้าพี่เป๊กต้องแข่งกับผู้ชายอย่างเงี้ย
นะ อืม ค่ะ
บางทีมันอาจจะไม่ยุติธรรมหรือเปล่า
อือฮึ
ในมุมของเขาหรืออาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นะแน่นอนนะคุณผู้ชมหลังจากที่เรื่องนี้เผยแพร่ออกไปนะการแข่งขันโอลิมปิกกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากบางคนบอกว่าเอาจริงๆอ่ะมันมีข้อมูลก่อนหน้านี้บอกว่าตัวเคลิฟเองเนี่ยนักชกจากแอลจีเรียนักชกหญิงคนนี้เนี่ยตรวจเพศไม่ผ่านคือคุณผู้ชมตรวจเพศไม่ผ่านมันคืออะไรคือคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
การตรวจโครโมโซมของเคลิฟคือผู้ชายผู้หญิงเนี่ยคุณผู้ชมเราอธิบายกันแบบง่ายๆ
ค่ะ
มีโครโมโซมเพศชายโครโมโซมเพศหญิงเหมือนกันนะแต่มันจะมีโครโมโซมเพศไหนมากกว่ากันเท่านั้นเองแต่ตัวเคลิฟเองเธอมีโครโมโซม XY ฮะซึ่งเป็นโครโมโซมเพศชายซึ่งหลายคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่พี่เป๊กบอกก็คือเหมือนเอาผู้ชายมาต่อยกับผู้หญิงอ่ะ
ก็คือดูทรงด้วยตาเปล่าอ่ะก็คือเหมือนผู้ชายเลยที่นี่ตรวจโครโมโซมมาอีกก็กลายเป็นว่า XY ซะเยอะ
แล้วคนก็บอกว่าเอาจริงๆโทษนะฮะแอลจีเรียย้อมแมวมาหรือเปล่าจริงๆเอานักชกชายอ่ะแต่แปลงเพศมาแล้วอ่ะให้มาชกกับนักชกหญิงหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการไปเหยียดเพศด้วยว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนกับจริงๆอ่ะคุณเป็นผู้ชายแต่คุณมาแซงเป็นผู้หญิงหรืออะไรแบบนี้แทนเนี่ยนะฮะ
ก็กลายเป็นว่าคนนะตอนนี้พุ่งเป้าไว้ว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายแน่นอนแต่ว่าย้อมแมวมาเพื่อแข่งขันในแบบว่าชื่อเป็นผู้หญิงหรือเปล่าแต่ทีนี้สุดท้ายแล้วตัวขาคดีมันพลิก
ครับ
คือจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะเพราะว่าหลายสิ่งที่คนเข้าใจว่าเคริฟเนี่ยเป็นสาวข้ามเพศหรือเปล่ามันผิดจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแบบนั้นเลยค่ะเพราะว่าล่าสุดนะมีการเอาภาพเขาตอนที่เขาเด็กๆมาให้ดูเขาบอกว่าเนี่ยถูกเลี้ยงมาแบบผู้หญิงเลยว่าแต่คนไหนอะ
นี่
กางเกงชมพูหน้าตาตอนเด็กๆเขาก็สาวเลยนะเขาถูกเลี้ยงมาแบบผู้หญิงตั้งแต่แรกในใบเกิดนะคะก็ระบุค่ะว่าเขาคือเพศหญิงพาสปอร์ตก็ยังระบุอีกนะคะว่าเป็นเพศหญิงค่ะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าประเทศแอลจีเรียเนี่ยเขานับถืออิสลาม
นี่ ครับผม
เขาบอกว่าประเทศนี้เขาจะเคร่งนะคะต่อต้านการข้ามเพศมากๆนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนก็ยืนยันว่าคุณเคริฟนะคะเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอนค่ะและที่ผ่านมานะคะเคริฟเนี่ยเขาเป็นนักมวยอาชีพที่ลงแข่งขันในรายการต่ ต่างๆในฐานะผู้หญิงมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนี่ไม่ใช่การครั้งแรกที่เธอแข่งขันลงชกมวยในฐานะผู้หญิงนะคือชกมาหลายครั้งมากและเห็นว่าร่างกายของเธอเนี่ยกำยำแบบผู้ชายแบบนี้ไม่ใช่ว่าเธอไม่เคยแพ้นะเธอก็เคยแพ้ค่ะในโอลิมปิกนะคะเดี๋ยวนะเธอเคยแพ้ในเป็นตัวแทนทีมชาติแอลจีเรียแข่งขันโอลิมปิกถูกต้องแล้วค่ะในปี
ครับ ครับ ครับ
2020 ที่โตเกียวรอบนั้นเธอตกรอบค่ะเป็นรอบก่อนรองชนะเลิศไม่ได้เหรียญรางวัลกลับบ้านค่ะแล้วในปี 2022 นะคะในรายการแข่งขันชิงแชมป์มวยโลกเธอก็เข้าสู่รอบชิงอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ก็แพ้อยู่ดีได้แค่ตำแหน่งรองชนะเลิศกลับบ้านมาแล้วก็ในปี 2022 กับ 2023 เนี่ยนะคะในรายการ IBA นะคะเธอก็ได้ทำนะคะทำได้ดีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เหมือนเดิมแต่ก็ไม่ทันลงรอบชิงนะคะโดนตัดสิทธิ์ไปซะก่อนเพราะว่าตรวจร่างกายแล้วมันมีฮอร์โมนเพศชายสูงเกินไป
ขออนุญาตเสริมพี่เป๊กนิดหนึ่ง IBA คุณผู้ชมสงสัย
ค่ะ
IBA คืออะไร IBA สมัยก่อนคือไอบ้าไงฮะจำได้ไหมฮะไม่ใช่บาร์บีโบเดเบไม่ใช่เพลงนะฮะมันคือสหพันธ์มวยโลก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ฮะคุณผู้ชมเป็น IBA นั่นเองนะครับผม
ค่ะณตอนนี้นะคะกฎของ IBA เนี่ยก็คือไม่ให้เธอลงแข่งแต่ว่าโอลิมปิกปีนี้นะ 2024 นะคะครั้งนี้จัดโดย IOC ค่ะ
คณะกรรมการโอลิมปิก
ใช่แล้วก็กฎเนี่ยให้เธอเข้าลงแข่งขันได้ตามปกติเหมือนที่เธอลงไปชกเนี่ยนะคะหลายคนบอกว่าโอ้โหไม่เห็นด้วยกับกฎนี้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันมองว่าไม่เป็นธรรมกับนักกีฬาคนอื่นล่าสุดค่ะ IOC เนี่ยนะคะผู้จัดการโอลิมปิก 2024 เนี่ยก็ออกมาแถลงการประณามการตัดสินของ IBA นะคะซึ่งเป็นการแข่งขันหนก่อนๆนะคะที่นักกีฬาเนี่ยไม่ผ่านการตรวจเพศนะคะว่าเหมาะสมแล้วก็เป็นสาเหตุให้นักกีฬาถูกโจมตีนะคะ IOC เขาโจมตี IBA ว่าโอ้ตัดสินให้เขาไม่ได้ขึ้นชกได้ยังไง
คือ IBA เนี่ยตัดสิทธิ์ทางคาลิฟบอกว่าก็คุณน่ะไม่ใช่เหมือนคุณแบบไม่ใช่เป็นผู้หญิงโครงสร้างโครโมโซมอ่ะคุณเป็นผู้ชาย
ค่ะ ไม่ได้คุณเป็นผู้ชาย
แต่โอลิมปิกบอกมันต้องให้ความเสมอภาคมันความเท่าเทียมก็คุณเป็นผู้หญิง
ก็เขาเป็นผู้หญิงพาสปอร์ตก็เป็นผู้หญิงบัตรประชาชนก็เป็นผู้หญิงแล้วไม่เป็นผู้หญิงได้ยังไงนะคะทีนี้ก็มีการตอบโต้ค่ะจากฝั่งของ
ครับ
IBA นะคะก็ออกแถลงตอบโต้อีกฉบับค่ะโดยประณาม ICO กลับเช่นกันนะคะขออนุญาตนะคะเขาบอกว่าอนุญาตให้นักกีฬาลงแข่งแล้วก็ยืนยันผลตรวจผลก่อนเนี่ยถูกต้องแล้วพร้อมบอกว่าไม่เข้าใจ IOC เลยว่าทำไมถึงเอานักมวยขึ้นไปเสี่ยงกับการบาดเจ็บบนเวทีด้วยหน้าที่ของพวกเราคืออำนวยการแข่งขันคือปกป้องสวัสดิภาพของนักกีฬาไม่ใช่เหรอแล้วทาง IBA เนี่ยจะไม่สนับสนุนเรื่องนั้นเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าสวัสดิภาพของนักกีฬาต้องมาเป็นอันดับแรกนี่ไอเขาออกมาโต้ตอบ
คือประเด็นที่พี่เป๊กพูดตรงนี้มันน่าสนใจคือคนก็มองว่ามันเป็นความขัดแย้งหรือเปล่าระหว่างสหพันธ์มวยโลกพูดกันภาษาชาวบ้านเนี่ยนะกับคณะกรรมการโอลิมปิกที่คุณมีความเห็นแตกต่างกันโดยใช้กรณีของเคลิฟเนี่ยแหละมาเป็นกรณีที่แบบห้ำหั่นกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ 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 IBA ก็บอกว่าเฮ้ยนี่เขาฮอร์โมนเพศชายเยอะตัวก็เป็นผู้ชายเอามาต่อยกับคนที่เขามีฮอร์โมนเพศหญิง
ครับ
มันจะทำให้นักกีฬาบาดเจ็บหรือเปล่าเขาว่าอย่างนี้ทำ
นะฮะมันก็เป็นมุมแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง